ยี่สิบเอ็ด แนวคิด คนสำเร็จ คนสำเร็จรู้จักการแบ่งปันและช่วยเหลือผู้อื่น ซึ่งจะสร้างความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก สอง คนสำเร็จชอบสร้างความงอกเงยให้กับรายได้ การลงทุนในความรู้แล้ว ยังเลือกการลงทุนหรือหาทุนทางกำไรให้กับทรัพย์สินและ ข้อ สาม คนสำเร็จมักใช้ชีวิตสร้างสมดุลและทำงานหนักแต่ใช้ชีวิตให้สมดุลไปด้วย ข้อ สี่ คนสำเร็จชอบทำงานนอกสถานที่ เป็นการสร้างอิสรภาพอีกอย่างหนึ่งของการใช้ชีวิต อยากทำงานที่ไหนก็ได้ และการเข้าถึงการสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตในยุคที่จะต้องทำงานในห้องเล็กๆอีกต่อไป ข้อ สี่ คนสำเร็จกระตือรือร้นและรักในสิ่งที่ทำเสมอ คุณตื่นเช้ามาพร้อมกับความรู้สึกและอยากทำงานในทุกๆขณะ นี่คือเคล็ดลับง่ายๆของคนที่สำเร็จ และข้อ สี่ คนสำเร็จมองตัวเองเป็นเจ้าของธุรกิจ นี่คือมุมมองง่ายๆที่คนล้มเหลวมักจะมองข้าม หารู้ไหมว่าเป็นมุมมองที่สำคัญที่สุด ข้อต่อมา คนสำเร็จจะไม่อ้างว่าไม่มีเวลา เพราะคนสำเร็จจะคิดเสมอว่าเขาจะหาเวลาทำให้ได้ และเขาจะต้องมีเวลาให้กับธุรกิจเขาเสมอ ไม่ว่าจะยุ่งแค่ไหน ข้อต่อมาค่ะ คนสำเร็จชอบสร้างโอกาส ไม่ชอบการรอคอยโอกาส เขาจะไม่เคยหยุดสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเอง พวกเขาจะไม่รอให้ใครนำโอกาสมาให้เขา แต่เขามักจะสร้างมันขึ้นมาเอง อย่างไม่รีรอ คนสำเร็จไม่กลัวสิ่งที่จะอยู่ข้างหน้าที่ยังมาไม่ถึง สิ่งที่คนสำเร็จมีเหมือนกันก็คือ การไม่เกรงกลัวกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง พวกเขาพร้อมที่จะลุย หรือดับเครื่องชน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม คนสำเร็จพร้อมเริ่มใหม่ได้เสมอ ข้อที่สิบ คนสำเร็จใช้เป้าหมายเล็กๆ และผลักดันเป็นเป้าหมายใหญ่ๆ คนสำเร็จส่วนใหญ่เขาจะสร้างเป้าหมายเล็กๆขึ้นมา พร้อมกับเป้าหมายใหญ่ๆ โดยเน้นทำเป้าหมายเล็กๆก่อน ให้สำเร็จโดยเร็ว ข้อ สิบเอ็ด คนสำเร็จคิดการวางแผนอย่างเป็นระบบ การคิดและการวางแผนอย่างมีระเบียบ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาจะทำอย่างมีสติคิดและรอบคอบเพียงพอ ข้อ สิบสอง คนสำเร็จไม่ย้ำคิดย้ำทำจนเกิน สิบสาม คนสำเร็จมีวินัยและสิ่งที่กำลังทำเสมอ ไม่ใช่ว่าแม้สิ่งเล็กๆ ลองฝึกตัวเองดูนะ แค่มีวินัยตื่นเช้าออกกำลังกายให้ได้และมีวินัยอย่างอื่น ก็จะตามมาเอง ข้อ สิบห้า คนสำเร็จต้องมีความมุ่งมั่น มีแนวคิดเดียวกัน และมีทีมงานที่มีความคิดที่คล้ายๆกัน และคนสำเร็จจะรู้จักการใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อสร้างความมั่งคั่ง และอย่างมีระบบ ข้อ สิบห้า คนสำเร็จไม่เคยหยุดที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มีคนเคยกล่าวไว้ว่า คนที่หยุดเรียนรู้ก็เหมือนกับคนที่หยุดการใช้ชีวิตไปแล้ว ข้อ สิบหก คนสำเร็จชอบวิเคราะห์และประเมินผล คนที่ประสบความสำเร็จจากการทำธุรกิจหรืออะไรก็ตาม มักจะมีนิสัยชอบการวิเคราะห์และประเมินผลงานอยู่เสมอ ข้อ สิบแปด คนสำเร็จจะไม่ล้มเลิกและหาแนวทางใหม่ๆอยู่เสมอ คนที่ประสบความสำเร็จไม่คิดจะล้มเลิกอะไรง่ายๆ แต่จะหาหนทางไปทำให้สำเร็จ เพราะเขาจะลุยทุกหนทาง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทางที่หนึ่งไม่ได้ เขาก็จะทำสอง สาม สี่ เรื่อยไป และข้อสุดท้ายคนสำเร็จรักความก้าวหน้า อยู่แบบนี้ก็สบายดีอยู่แล้ว ไม่รู้จะดิ้นรนไปทำไม เป็นเหตุผลของคน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในโลกใบนี้ แต่อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ประสบความสำเร็จไม่คิดแบบนี้ เขาจะคิดว่าสิ่งที่สร้างความก้าวหน้า มันสร้างได้มากกว่านี้ ไม่ใช่เพราะความโลภ แต่เป็นเพราะความรักและในความก้าวหน้าของเขานั่นเอง การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนก็เป็นสิ่งสำคัญที่คนสำเร็จเขาจะคิดอยู่ตลอดเวลาว่าอยากจะทำอะไรในชีวิตกำหนดระยะเวลาแล้วก็ลงมือทำและเลือกเวลาทำงานอย่างเป็นระบบอย่างเรียบง่ายและด้วยความรักและหลงไหลไปกับมัน